วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครของผู้ติดตามกัน แป๊บหนึ่ง <laughs> ช้ามาก นี่ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งขอแก้ตัวละครก่อน เฮ้ย ขอแก้ตัวละครเราก่อนเนาะ ตัวละครเราตาสองสี เนี่ย เออ มา ตัวละครของคนดูก็คือต้องเล็บสวยๆงามๆ ไม่ว่าคุณดูจะอายุเท่าไหร่แต่ก็ต้องมีความเป็นเด็กอยู่บ้างเนาะ ได้ไหม แป๊บนึงเนาะ ขอหาตัวตานี่แหละเข้าสุด อาจจะเงียบนิด เงียบๆนิดนึงเนาะ แล้วว่าจะเอาตัวละครคนติดตามมาทำคลิปนะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนเสร็จเลย แป๊บหนึ่ง โอเคทุกคน เราแต่งตัวเสร็จแล้ว คือตัวละครเนี่ยไม่ระบุเพศนะ ทุกคนสามารถคิดเพศตามใจได้เลย จะเป็นเพศอะไร เพศอะไรพวกนี้เนาะ แล้วคือวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่สร้างตัวละครคนดู แต่คนดูสามารถแบบ จะเอาตัวละครเนี่ยเป็นเพศอะไร เป็นเพศหญิงหรือชายก็ได้เนาะ เพราะว่าเพศเนี้ยคือแล้วแต่คนดูไงว่าคนดูอะจะคิดเป็นเพศอะไร ไม่ว่าจะเป็น <laughs> เพศแบบ กลางๆ แบบเท่ากับ <laughs> เท่ากับอะนะ แล้วก็แบบ เพศชายหญิงอะไรพวกนี้ โอเค ในวิดีโอนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย